คนค้นคน
เชิญนะครับ ที่เทศด้านตะวันออกนะครับ อันนี้เป็นการทำบุญถวายองค์พระแก้วมรกตดอนเต้านะครับ พระผู้บ้านผู้เมืองของจังหวัดลำปางนะครับ ก็ออกประตูด้านทิศใต้เลี้ยวขวา ไปที่วิหารพระแก้วนะครับ
ทำไมรอบนี้ถึงเริ่มที่ วัดพระธาตุลำปางหลวง
ครับผมมีความตั้งใจว่า อยากจะล้างพระธาตุประจำปีเกิดของคนในครอบครัวครับพี่แจ๊ค ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ย แม่เนี่ยที่จอมทองเชียงใหม่ ก็ไปล้างมาแล้ว
อ๋อ ไปล้างมาแล้ว
ครับ พี่ชาย ที่พระธาตุแช่แห้งที่จังหวัดน่าน อันนั้นปีเถาะก็ไปล้างมาแล้วนะครับ แล้วก็เหลือพ่อกับผมตอนนี้นะครับ แล้วก็ครั้งนี้มีโอกาสแล้วก็เดินทางมา
อืม
ที่พระธาตุลำปางหลวงซึ่งเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของพ่อพ่อเกิดปีฉลูครับ
อ๋อ
ครับ ซึ่ง พระธาตุที่นี่นี่ เราอาจจะล้างที่ตัวพระธาตุไม่ได้โดยตรงเพราะว่าการดูแลจะพระธาตุจะอยู่ด้านหลังครับพี่แจ๊ค
ครับ
การดูแลค่อนข้างดี ครับแต่ผมมีความตั้งใจว่าผมอยากจะล้างจุดที่คนใช้เยอะที่สุดก็คือบันได ตอนนี้นะครับ
อา
แล้วก็ใครมาใครไปเนี่ยก็บันไดเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาถ่ายรูปเป็นจุดที่ต้องเดินขึ้นมาสักการะไหว้พระธาตุ
อืม ครับ
ผมก็เลยคิดว่าเอาบันไดนี่แหละ แต่การล้างบันได ถ้าเป็นช่วงเวลาเปิดให้สักการะพระธาตุเนี่ยเราจะ
ไม่รบกวนคนอื่น
รบกวนคนอื่น แล้วก็เดินย่ำไปย่ำมาก็ไม่สะอาดนะครับ
ครับ
ก็เลยไปขอความเมตตาจากทางเจ้าอาวาสทางหลวงพ่อ ท่านก็ให้ความเมตตา ว่าพอหลังจากปิดวิหารแล้วเนี่ยปิดให้คนเข้าแล้วเนี่ยก็สามารถทำความสะอาดได้ ก็สัก6 โมงเย็น
อ๋อ
ครับ
แล้วนอกจาก ที่นี่แล้วเนี่ยรอบนี้
ครับ
กี่วัน
รอบนี้ 4-5 วันครับพี่แจ๊ค ครับ
ต่อจากที่นี่จะไปที่ไหน
ลำปางหลวงเสร็จผมจะระหว่างเส้นทางจะแวะที่ พระพุทธบาทห้วยต้ม
อืม
ครับของครูบาไสยวงศา ครับแล้วก็เป็นมหาเจดีย์ครับ แต่ก็จะไปที่ต่อไปคือพระพุทธบาทตากผ้าลักษณะการเข้าถึงเนี่ย จะต้องใช้การเดินเท้า กับบันได400กว่าขั้น ที่นั่นนะครับนั่นอาจจะมีความ อุตสาหะในการเดินขึ้นหน่อย ผมตั้งใจไปกวาด บันไดเหมือนกันที่นั่นนะครับเพราะตัวองค์พระธาตุเนี่ยก็ค่อนข้างได้รับการดูแลดีแต่โดยบริเวณโดยรอบและก็โดยเฉพาะบันได ไม่ค่อยมีใครไปกวาด400กว่าขั้น
อืม
เพราะว่าใช้เวลานานครับพี่แจ๊คตั้งแต่เช้าเนี่ยถึงเย็นกวาดบันไดอย่างเดียว
อืม
ครับ
โดมเห็น พัฒนาการหรือว่าเห็นการเปลี่ยนแปลง ในตัวเองอย่างไรตลอดระยะเวลาของการขัดล้างพระธาตุ
ผมยิ่งล้างพระธาตุมันก็ ยิ่งเห็นตัวเอง ยิ่งเจอตัวเองนะแต่ผมคิดว่างานแบบเราเนี่ยปฏิปทาต้องแข็งแรง แล้วก็มีความเชื่อความศรัทธาที่แข็งแรง เพราะว่ามันไม่เหมือนเราไปทำงานบริษัทที่ เราก็ทำงานปกติมีกรอบมีการทำงาน กรอบมันบังคับเราอยู่หมายถึงเวลาการทำงานหรือหน้าที่มันบังคับเราอยู่แต่งานล้างพระธาตุเนี่ยเราต้องบังคับตัวเอง เราต้องจัดการตัวเอง เราต้องสร้างวินัยให้กับตัวเอง อย่างนั้นความเกลียดค้านมันจะทำลายเราให้เราทำต่อไม่ได้ มันก็จะทำให้เราหิวง่วงนิวรณ์ต่างๆก็จะเข้ามารุมล้อมแล้วก็สุดท้ายเราก็แพ้ตัวเอง เหตุที่ตั้งใจจะขัดเกลาตัวเองผ่านวิธีการแบบนี้ มันก็ไม่สำเร็จ ผมมีความตั้งใจว่า ในทุกนาทีหรือทุกขณะจิตเนี่ยอยากให้มันเป็นการปฏิบัติธรรมเช่นเดียวกับที่นี่นะครับจริงๆแล้วสังขารไม่พร้อมและนี่ก็ป่วยอยู่ด้วยนะครับ แต่ผมพยายามคิดว่าถ้าเรามีเงื่อนไขกับตัวเองเอาความไม่พร้อมของสังขารมันก็จะผูกโยงกับความไม่พร้อมของจิตใจไปด้วยสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการที่ตั้งใจจะมาปฏิบัติธรรมผ่านการกวาด ในครั้งนี้เนี่ยนะฮะคือถ้าทำแล้วต้องคิดว่ามันต้องเสร็จกวาดก็ต้องกวาดให้เสร็จ แต่การเริ่มต้นกับปลายทางเนี่ยมันต่างกันเยอะมาก คือหนึ่งคือมันต่างกันตรงที่ว่าการใช้แรงกับการทำงานก็คือว่า แรกๆเนี่ยเราทำเนี่ยแรงยังดีอยู่แต่พอผ่านเวลาไปมันเริ่มที่จะ เหนื่อยบ่อยมันเริ่มที่จะพักบ่อย มันเริ่มจะเกียจค้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับไอ้สิ่งเหล่านี้พอเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วเนี่ย ไอ้ปลายทางมักจะไม่ค่อยสำเร็จผมก็เลยพยายามถ้าจะกวาดบันได ขั้นแรกก็ให้นึกถึงบันไดขั้นสุดท้ายไว้เลยพักให้น้อยพูดให้น้อยส่งจิตออกให้น้อยอยู่กับงานอย่างเดียวแล้วก็ทำมันไปเราจะลืมเวลาไปเองนะ ขั้นแรกกับขั้นสุดท้าย มันมีความสุขเท่ากัน จริงๆเรามีปลายทางเพียงแค่2อย่าง หนึ่งก็คือ ผมไม่ผิดคำพูดกับพี่ชาย สองก็คือว่าผมเลือกที่จะปฏิบัติธรรมผ่านวิธีการนี้สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากการกวาดใบไม้ปกติเมื่อก่อน ทำงานอาชีพ ช่วงหนักก็หนักจริงๆ พอหนักมาก ส่งผลต่อร่างกาย ร่างกายก็ไม่ดี จิตใจก็แย่ลงอะไรเงี้ยนะ ไอ้ที่มันต้องแข็งแรงมันมี2ส่วนหนึ่งก็คือเอาล่ะถ้าเป็นพูดเรื่องของกำลังเนี่ยก็ต้องแข็งแรงระดับหนึ่งแต่ความแข็งแรงที่มันพอๆกันดูเหมือนจะมากกว่าคือเรื่องของหัวจิตหัวใจตัวเองเนี่ยนะครับ ไอ้อันนี้ต่อให้ร่างกายแข็งแรงขนาดไหนถ้าเหนื่อยง่าย ท้อง่าย ก็ไปไม่รอดเหมือนกันสุดท้ายเราไม่สามารถสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งได้นะครับ ความพอดีเนี่ยรักษายากสุดนะมันมักจะน้อยไปหรือมากไปนะครับการล้างพระธาตุสอนเราเรื่องแบบนี้นะทำให้พอดี ปฏิบัติให้พอดีทำให้พอกับตัวเอง อะไรก็ตามถ้าสายกลาง ผมคิดว่า มันคือความสมบูรณ์นะสายกลางไม่ใช่ความขาดแคลนสายกลางคือความพอดีที่สมบูรณ์
โดมตะเวนล้างพระธาตุมาก็เยอะ
เยอะครับ ภาคเหนือนี่น่าจะทุกจังหวัด
นะครับ และพระธาตุที่ บูชาสูงสุด ของโดม คือพระธาตุอะไรอยู่ที่ไหน
ผมว่าแม่นะ ผมว่าอยู่ที่บ้านนะใช่
ครับ
ครับเพราะว่า พระธาตุที่ผมคิดว่ายังชำระยังล้างได้ไม่ดีเนี่ยก็คือแม่หมายถึงยังทำหน้าที่ของลูกเนี่ย อาจจะยัง ไม่ดีมากนะครับ แต่ ก็พยายามนะครับพยายาม
พยายามไม่ให้ขาดตกบกพร่อง
ใช่ครับในฐานะความเป็นลูกที่ต้องดูแลทุกอย่างให้ดี
ครับ
ผมคิดว่าสิ่งนี้แหละเราต้องล้างทุกวันที่อื่นเราไปล้างแล้วก็กลับ แต่ที่นี่เราต้องทำให้ดีทุกวันผมคิดอย่างนั้นนะครับ ครับ
การบูชาสูงสุด ต่อพระธาตุที่ เราบูชาสูงสุด สำหรับโดมคือการทำยังไง
ผมมีความตั้งใจว่า จะไม่ทำให้แม่มีความทุกข์ จะไม่ทำให้แม่เสียใจหรือผิดหวังกับเรา ครับ สิ่งนี้ผมตั้งแต่พ่อเสียแล้วเมื่อ10 ปีก่อน ผมบอกกับแม่เลยนะว่า เพราะผมเห็นความทุกข์ของแม่ ผมก็เลยบอกว่า แม่จะไม่ทุกข์เพราะผม จะไม่กังวลหรือว่าจะกังวลนี่ตัดไม่ได้จริงๆแม่อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ แต่จะมาเสียใจมามีความทุกข์หรือว่าจะมาผิดหวังกับลูกคนนี้ก็จะไม่ทำให้เกิดขึ้น นั่นนะผมคิดว่าผมจะปฏิบัติบูชาด้วยไม่ทำให้เกิดสิ่งนั้นกับแม่
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ การ เรียนรู้
ครับ มันเป็นการเรียนรู้ที่
จากการ
เราได้ทำสิ่งนี้ด้วยนะครับ
ทำ เป้าหมายชีวิตโดม
ครับ
เป็นยังไง
ในส่วนตัวผมเองเนี่ยถ้าอาชีพเนี่ยผมคิดว่าผมทำงานอาชีพให้มีเงินสักนิดหน่อย พอที่จะดูแลแม่ ผมเพียงแค่ว่าผมอยากจะ ทำอะไรก็ได้ที่เป็นการช่วยเหลือคน แล้วก็ได้ปฏิบัติธรรม ผมเชื่อว่าแม่เมื่อรู้ว่าผมออกล้างพระธาตุเนี่ยผมก็เห็น ความสุขของแกนะครับ โอเคอาจจะมีความกังวล เรื่องการเดินทางอยู่บ้าง
ถ้าแม่บอกว่าโดม
ครับ
อย่าไปเลยลูกอะไรอย่างเงี้ยโดมทำไม
ผมก็ต้องเชื่อแม่พี่แจ็คผมก็จะไม่ทำ เพราะแม่คงคิดดีแล้ว
ครับ
คงคิดดีแล้วเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรต่างๆแต่ถ้าแม่จะบอกว่าไม่ทำเนี่ยผมก็หยุดเลยผมพร้อมจะหยุดเข้าใจแล้วก็ที่ทำมาเอาละนั่นก็เป็นบุญกุศลละ แล้วก็ ไม่มีปัญหาครับ แต่ผมคิดว่า แม่ไม่พูดประโยคนี้แน่นอน
สำหรับโดมนั้นการล้างพระธาตุ ไม่ได้เป็นเพียงแค่การล้างพระธาตุเพื่อที่จะให้ได้บุญได้กุศลเท่านั้นนะครับแต่การล้างพระธาตุคือวิถีที่จะนำเข้าไปสู่การขัดเกลาจิตใจด้านในนะครับเพราะว่าเป้าหมายชีวิตของเขาไม่ได้อยู่ที่การแสวงหาการสะสมวัตถุภายนอกแต่ว่าอยู่ที่การพัฒนาด้านในของจิตใจนะครับ ความสำเร็จ ในการแสวงหาภายนอกนั้นยิ่งสำเร็จมากวัตถุก็จะยิ่งมากแต่ขณะเดียวกัน จิตใจด้านในก็จะยิ่งหนักยิ่งหนาไปด้วยกิเลสด้วยตัณหานะครับ แต่ว่าการที่จะสำเร็จด้านในนั้นยิ่งสำเร็จมาก วัตถุจะยิ่งน้อย ตัวตนก็จะยิ่งไร้ตัวไร้ตนนะครับใจยิ่งสละออก และนี่คือเป้าหมายชีวิตของโดมครับสวัสดีครับ
คุณยังจำพวกเขาเหล่านี้ได้หรือไม่
สองสี่และ โป้จ๋า โป้
ผมบ้าต้อง6 สลึงผมบ้าชั้นสูง ผมไม่ได้บ้าชั้นต่ำ
พบกับชีวิตปัจจุบันของพวกเขาได้ในคนต้นเรื่องในความทรงจำตอนที่ 1